สวัสดีค่ะ เซลเอรถมือสองเกรด เอ นะคะ วันนี้พารถเชิงพาณิชย์มาฝากนะคะ เป็นในส่วนของ รีโวตู้ทึบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ด้านหลังนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถใหม่เกรด เอ นำมาใส่ตู้ใหม่ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อย แต่งอะไรให้บ้างตามมาชมคันนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมหน้าหมูป่านะคะ ไฟหน้าไซส์กิ๊กนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กเวลเบิกใหม่ให้เลย นี่นะคะ ยางก็เป็นยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีประวัติจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลย จองวันนี้โปรวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ จอง หนึ่งร้อย ออกรถ หนึ่งร้อย น้ำมันเต็มถัง รับรถภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ด้านหลังของรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อบรรทุกกระทะผ่า นี่ แหนบเดิมโรงงานนะคะ ตู้ตู้ก็เป็นตู้ใหม่ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยขนาดตู้สองเมตรสิบนะคะสำหรับภายในรถคันนี้เดี๋ยวตามมาชมกันค่ะ ภายในของ Revo ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ หน้าจอฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็นี่เลย ใหม่มากนะคะ ใครได้ไปถือว่าโชคดีสุดๆเลยนะคะ ตามขอบประตูอะไรสามารถขอได้เลย โทรตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ดูรายละเอียดภาพทุกมุมของตัวรถได้เลยนะคะ รถทุกคันก่อนปล่อยเช็ค สามสิบ จุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หนึ่งหมื่น กิโลก่อนออกนะจ๊ะ